มาแล้วลูกค้ามา
เดี๋ยวพี่หลีรับมา
ลูกค้ามาแล้ว
ทำมาวางครับพี่หลีรอคนต่อไป ผมรับออเดอร์ให้
มันเอาอะไรมันเอาอะไรฟอร์ด
มันเอา ไผ่ครับกระบอกไผ่
โอเค
กะหล่ำปี
ข้าวหลาม
อันนี้คืออะไรเนี่ยไอ้เหี้ย เมนูอะไรวะ
ไม่รู้ กิวกิวกิวข้าวหลาม
ทำไมไม่ได้ทำมา
นี่นี่นี่ไอ้ฟอร์ดเอ้ยใครก็ได้ขอมามารอรับมารอรับ
เชฟ เสร็จแล้วเรียก
ข้าวหลามกิวข้าวหลามกิว
เออ
รอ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 
โอเคพี่หลีรับอีกคนที
เฮ้ย
เอา
อันนี้
กู
สุกแล้ว
ทำไมอ่ะ
พนักงานมา
เฮ้ยฟอร์ดได้แล้วได้แล้ว
ไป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 
ข้าวหลามกิวข้าวหลามกิว
พี่หลีออเดอร์อะไรอีกตัวหนึ่ง
เรียบร้อย
ไอ้ฟอร์ดเป็นบ่อยไอ้ฟอร์ดเป็นบ่อย
ไปไปไปออเดอร์ไป ข้าวหลามกิวอีกแล้ว
ออเดอร์เหมือนเดิมข้าวหลาม
โอเคข้าวหลามคิวโอเค
ข้าวหลามกิวเหมือนเดิม
ไปเดี๋ยวเจมไปเสิร์ฟเดี๋ยวเจมไปเสิร์ฟ
เดี๋ยวไม่ไม่ลงไปดูไฟแป๊บนึง
ไอ้เจนเป็นคนเผาถ่านร้านหมูทะไอ้เหี้ย เหี้ยเผาถ่าน
ไอ้เหี้ยพี่หลีไม่ทำอะไรเลยฟอร์ดรับออเดอร์ไอ้ฟอร์ดเก็บจานไอ้พี่หลีไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เอ้ยข้าวหลามมึงไหม้แล้วไอ้หนุ่ม
พี่แบงค์พี่แบงค์ลองคลิกคลิกซ้ายโยนมาดิพี่ ได้ไหมตรงเนี้ย
ไอ้หนุ่มเอาข้าวหลามไป
ข้าวหลามลอยเฮ้ยแม็กอะไรเขียวเขียวตัวเขียวตัวเขียว
ได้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 
เฮ้ยไอ้ตัวเนี้ย
เอาเฮ้ยเสือ
ได้
ทำไมไม่เอาตัวนี้ก่อนอ่ะตัวเนี้ย
ปิดตัว เสือปิด
เอ้
ไอ้เหี้ย
ตัว
ยเอาข้าวหลามให้มันยังอ่ะเอา
ตัวเนี้ยเราไม่เอาก่อน
เนี่ย
ข้าวหลามให้มันยัง
เสือปิดตัว
แต่
ไอ้เหี้ย
พี่ข้าวหลาม
ปิดตัว
ฟอร์ดเสิร์ฟผิดตัว
ใหม่ข้าวหลามใหม่
โอ้ยฟอร์ด
เข้าไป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 
ลืมไปว่าเสือ
กูจะไล่มึง
อย่างเหี้ย
จะลึก
ออก
เลย
พี่เอาแล้วลูกค้าคนนู้นยังไม่นั่งเลย
โอ้ไฟรถ
เอาไป
ไปพี่ไปถึง
ไฟรถคนไวอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่ลูกค้า
นั่นเป็นใคร
ฟอร์ดนี่เอาไป
ไอ้พี่ผิดทาง
ไม่รู้
ไอ้ปิดฟัง
ไหนวะ ไอ้เหี้ยมันโยนไม่ได้ฟอร์ดเจไม่โยนไม่ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวยิบให้เดี๋ยวยิบให้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บไฟอยู่
ไอ้เหี้ยไอ้เจเอาข้าวหลามไป
ไอ้ไปนู่น
เก็บไฟอยู่เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
ไอ้เหี้ยข้าวหลามอีกหนึ่งไอ้สัตว์ข้าวหลามหมดแล้วข้าวหลามหมดแล้ว
ไหนไหนคนไหนไฟคนไหนกินไฟ
ไอ้เหี้ยโคตรวุ่นวาย
คนไหนกิน
เสิร์ฟ
คนไหนกิน
เลยอะ
เสิร์ฟเฮ้ย
คนไหนกินไฟ
กด E
เฮ้ยคนไหนกินไฟ
กด E คนนี้แหละคนนี้แหละ
มันมีชื่อบอก
เอ
โอเคโอเคโอเค
มึงอ่านชื่อดิ
อ
ไอ้เหี้ยไม่อ่านชื่อถามอยู่นั่นคนไหนคนไหนชัด
ไอ้ข้าวหลามหมดแล้วข้าวหลามหมดแล้ว
ข้าวหลามข้าวหลามสั่งสั่ง พี่หลีเอาน้ำให้มันกินก่อนพี่หลีเสิร์ฟน้ำให้มันกินก่อน
แล้วกูกูรับออเดอร์อยู่ไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวคนไหนกินข้าวหลามเนี่ย
อ่านชื่อดิ
ผมเติมไฟอยู่ผมเติมไฟอยู่
ขาดยี่สิบวิยี่สิบวิข้าวหลามขาดยี่สิบวิ
อ่านอ่านไม่ออก
ตายตัวนี้ตัวนี้เออ โอ้โหไอ้เหี้ยมาโอ้
ไอ้เติมไฟเจอย่าลืมไฟเจนไฟไฟ
เติมอยู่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 
ตัวเขียวตัวเขียวทอด
ไอ้เหี้ยถามต้องถามเออ
ทอดอยู่ทอดอยู่ทอดอยู่
โอ
อาจารย์
เจนเ
เคโอเค
เฮ้ย
จนเอาไปส่งเจนเอาไปส่ง
อาจารย์
จานล้างจาน
ได้ได้
โอ้โห
ล้าง
ได้ได้ได้
แล้วกูต้องมานั่งล้างจานด้วยใช่
<laughs> โยนจานมา
เออ
ไปแล้ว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 ตื่นโต
เฮ้ย
โอ้ยร้าน
ข้างนอกแล้ว
ตัวเขียวลอยมาจากไหนเนี่ย
นี้เขาเสิร์ฟดีจังวะน่ะ
โอ้
ตัวไหนเนี่ยตัวเขียวตัวนี้เหรอ
ตัวนี้เออตัวนี้ตัวนี้ข้างหน้ามึงเลยเออโอ้โหปอด
เอาไป
โอเค
ทำไมไม่อ่านชื่อวะไอ้
อ่านไม่ออก
ไปไป
ไอ้เหี้ยถามเหมือนชีวิตจริงเลยโต๊ะไหนครับโต๊ะไหน
ไหน
ไอ้เหี้ย โต๊ะไหน
เก็บจานก่อน
ไอ้บอลมึงอะต้อง
เออ
รับลูกค้าก่อน
นี่รับลูกค้าเร็วไอ้นี่มันมายืนอะไรเนี่ย
ข้างหลัง
ไอตัวนี้มันเป็นเขามายืนเท่ๆเฉยๆพ็อปพ็อป
อ๋อ อ๋อ ถั่วทอดพี่ถั่วทอดเอ้ยไม่ใช่ข้าวหลามทอด
โอ้โหแล้วโยนทิ้งซะอีกเออ
เจนดูไฟอยู่เปล่าเจนดูไฟอยู่เปล่า
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่เติมอยู่เติมอยู่รถโคตรไวอ่ะ
ใช่เหรออ๋อมันใช้
เดี๋ยวผมแผนกเติม
เออ
เนี่ยเราใช้ทำอาหารเยอะไง
เบียร์ อุ้ย
ข้าวหลามข้าวหลาม
ฮัลโหล
ข้าวหลามเลย
ว่านะคนงานเราไม่พอต้องหาอีก
ต้องหาอีกเหรอ
รับ
หาหาคนงานเอง
รับ รับสมัครพนักงานเพิ่มไม่ใช่
ยังไม่พออีกเหรอเนี่ยพี่
ว่างานต้องยุ่งอย่างนี้แน่นอน
ไปให้หน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ใช่ปะ
ไอเจนไอเจนอู้ไอเจนไปเบรกไอเจนไปพักแล้วไอ้เหี้ย
อู้แล้วหนึ่ง ไอ้เหี้ยดูไฟให้ก่อนไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยกูว่าเตรียมค้อน
ดูไฟก่อน
ไอ้เหี้ยเพิ่ง
เตรียม
พี่หลี
เปิดมาได้ห้านาที
ค้อนเลย
พนักงานลาหยุด
เจนไปแล้วไอ้สัส
พนักงานลาหยุดพี่หลี
เตรียมค้อนเลยเตรียม
ต้องทำงาน
ไอ้
ค้อนเตรียม
แทน
เหี้ยเจน
ค้อนถือค้อนไว้เลย
ไปเติมไฟดิเติมคอนี่อะไร
เตรียมค้อน ไอ้เหี้ยจานก็ต้องนั่งล้างไอ้สัตว์
ไอ้เอ้ยบอกไปเออ
เอ้ยสิบวิ
เอา
สิบเก้าแปดเจ็ด
เอ้ยอะไรวะ
เอ้ยขออีกยี่สิบเหรียญ
เอ้ย ไอ
ค้อนกูอยู่
ตัวไหน
เนี่ย
ไหนค้อนกูอยู่ไหนเนี่ย
ตัวไหน
ชิบหายแล้วค้อนอยู่ไหน
กูถือค้อนมาแล้วไอ้สัสกูถือค้อนมาแล้ว
ปิดร้านพอดี
เฮ้ย
อ้าวร้านปิด
อ๋อร้านปิด ไอ้ยวันนี้เป็นไงเนี่ย
ทำได้หกสิบสองเหรียญโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
กำไรเนี่ยกำไรจัดจัด
Employee of the Day ไอ้สัตว์มึงดูชื่อด้วย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยตัวแบก
จัดไปสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เหี้ยตัวแบกจัดอะ
ไอ้เจนมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ขยะไอ้พวกเหี้ย เอ้ยแล้วมันคอนมันจะตียังไงวะเนี่ย
พี่ พี่ พี่เห็นผมเดินเดี๋ยวผมคานอยู่อะ
หาการ
การการค่ะ
เอา
เออกูเลิกขายไม่ได้เลยทีนี้ใช่ไหม
มันเป็นสูตรลับของทางร้านนี่ แล้วผมเลิกคานยังไงก่อน
เหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่ปอคอปเตอร์ไม้ไผ่
สนุกจริงไอ้เหี้ย
ปอปอดูดูคอปเตอร์ ไอ้ปออยู่ไหนมึงดูดูมีคอปเตอร์ไม้ไผ่ปอ
ผมมาแล้ว ผมก็มี
กูปวดหัวแล้ว
เจนไปไหนเนี่ย
โอ้ย
ไอ้ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
เอาไว้ข้างหลังได้
มาครับ
เราทำมาแล้วเราทำมาแล้วทำงานทำงานทำงานเนื้อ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 
เฮ้ยเนื้อโอ้โหแล้วกูเนื้อมีอยู่สองชิ้นไอ้เหี้ยมาถึงก็เนื้อเลยเหรอ
ผมพร้อมที่จะเป็นพนักงานดีเด่นแล้วครับ
อ๋อมันเป็นพนักงานดีเด่นได้ไงวะน่ะ
ตอนนี้ศึกชิงพนักงานดีเด่นได้เริ่มพูดแล้วนะครับ
เฮ้ยมึงใส่ไฟเร็วเกินไปเปล่า
จานอยู่ไหนครับ จัดไปยี่สิบจาน
เราต้องใส่จานด้วยเหรอ
ไม่ต้องครับล้างจานอย่างเดียว
ลูกตาลูกตา
อ่าโอเคครับ
เฮ้ยกินมายังอ่ะเอ้าจานผม
ไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้พนักงานดีเด่นต้องเป็นกู
จานผมนะ จานผม
<laughs>
หลักๆเขาตีกันแล้ว เดี๋ยวพนักงาน
นี่แย่งกันทำ
เชฟ
แย่งกันทำงานได้ไงอะ
เชฟครับพนักงานเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟตีกัน
เราต้องแย่งผลงานพี่เดี๋ยวเด็กไม่เติบโต
เฮ้ยเฮ้ยมาใครใครมาเอาอาหารไปหน่อยดิกูสั่งของอยู่
เอาแล้วครับเอาเรียบร้อย
โอเค
เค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 กันนะ
ผลงานต้องอันดับหนึ่ง
งานแบบเอ้ยพี่หลีน้ำปั่นน้ำปั่น
พี่ดีน้ำปั่น
ไอ้ป้อง
<laughs> จานผมจานผม
เย็ดแม่แย่งงานกู <laughs>
<laughs> เอ้ยเอ้ยน้ำมาแล้ว
เออปั่นเองก็ได้มา
น้ำปั่นน้ำปั่น
นี่อ่ะยัดเข้าไปเป็น blender เข้าไปดิ ไอ้ฟอร์ดแล้วจาก blender ไปใส่เบียร์
<chuckles>
เฮ้ยต้องการแก้วหยิบแก้วจากไหนพี่
แก้วเหรอเอาไอ้เหี้ยแล้วแก้วอยู่ไหนอะ
หยิบแก้วจากไหนก่อน
ไอ้ฟอร์ดแก้วอยู่ไหน
ไม่รู้พี่เอาจากเบียร์เปล่า
เนี่ยแก้วเปล่านี่
อ๋อเอาจากเบียร์
เอ อเออแล้วใส่ blender เข้าไปปั๊บเข้าให้เรียบร้อ
อ่า คนไหนอะ
ย
บิ๊กอะเอาไปยี่สิบดอล
เนื้อเนื้อเนื้อ
ครับครับกำลังมาครับ
พนักพนักงานเติมถ่าน
เฮ้ยจานหายอ่ะจานหายไปไหนอ่ะโหคนนี้ก็ทำคนเดียวเลยอ่ะ
โอ้ นี่โคตรว่อง โคตรว่องอะไอ้สัส
โอ้ โหอย่างคล่องอ่ะคนเนี้ย
<chuckles>
ยัด blender เข้าไป
ไอ้เหี้ย แย่งผลงานครับ ทำงานเอาหน้า ไอ้สัส
ยืนรออะไรยืนจ่อจาน
อ้าว ชิบหายแล้วเกม Crash
เอ้ยเออกูก็ว่าทำไมกูค้างวะ
เอ้า
อ้าว
เกมแค้นเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วพี่เหลียว
ทำไมเกม Crash อะ
พี่เหลียว host ด้วย
เออ
ว้าย กำลังสนุกเลย <laughs>
เฮ้ยไม่ได้แน่พี่หลี
แล้วเข้า เข้าไปมันจะได้เปล่า?
ไม่น่าได้
ลองดิพี่พี่ลองเข้ามาดิ แต่พี่เป็น host อ่ะ
พี่
พี่พี่น่าจะพง โอเคเปิดร้านแล้วนะ
พร้อม ไหนลูกค้าคนรับลูกค้าไม่อยู่แล้วเนี่ย
ไป เออ
รับเองรับเองผมรับเอง
ไอ้ส่งเด็กเสิร์ฟแม่งอยู่ไหนกันวะ
<laughs> ผมรับเอง
แย่งกู แย่งงานกู แย่งกู
ผมรับเองลูกค้าเนี่ยเอ้ย
แย่งงานกู
เรียบร้อยย้อนเลย
เอ้ย
มีคนแย่ง
แย่งงานกู
เฮ้ยทำความสะอาด
มีคนแย่งลูกค้า
อืมรับออเดอร์ก่อน
เฮ้ยทำความสะอาด
แย่งงานกู ไม่แย่งงานกู ไม่ได้
เอ้ยอย่าไป
ไอ้เหี้ยทำไม
ไปไม่ได้
ทำความสะอาด
ไม่ ไม่
เนื้อครับเชฟ
เฮ้ยครับ
เนื้อเนื้อครับเชฟ
รับออเดอร์
ผม
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่มันที่ผม
ไปเลย
เดี๋ยวผมช่วยไงผมอยากช่วย
ไม่
ผมอยากช่วยเรียบร้อย
โอ้โห
เชฟ เชฟเชฟครับลูกค้าตีกันเอ้ย
ไอ้
นั่งนี่ครับ
เฮ้ย
พนักงานเสิร์ฟตีกันครับ
นั่งนี่
เฮ้ยเนื้อไหม้แล้วมาเอาหน่อยมาเอาหน่อยมาเอาเนื้อ
เออโยนก่อนโยนก่อนโยนก่อน
ไอ้ฟอร์ดไปดูเนื้อเลยฟอร์ด
เฮ้ย
สวยสวยสวย
เอ้ยเนื้อ
เนี่ยเนี่ยลอยมาแล้ว
ฟอร์ด
อ้าวได้ครับเอาไปยี่สิบดอล
<laughs> เหี้ยกด F รัวๆเหมือนแบบเพิ่งโดดเพิ่งโดดร่มอ่ะไอ้เหี้ย
อ้าวทำไมทำไมจานไม่ขึ้นมือ
โดดร่ม พับจี F รัวๆ
เดี๋ยวโดนพับจีซะแล้ว
เนี่ยครับ
เนื้อ
ลูกค้า
มีคนเอ้ย
ทอดไปไหน
แย่ง
น้ำเขียวน้ำเขียว น้ำเขียวน้ำเขียว
เมื่อกี้พี่ได้ทอดเนื้อปะ
เอ้ยน้ำเขียวมาเอาต้องเอ้ยเดี๋ยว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 พี่ย่างให้นี่นี่นี่น้ำเขียวต้องเอาตรงนี้เว้ยน้ำเขียวเดี๋ยวกูใส่ให้ นี่นี่ใส่เครื่องมิกแล้วน้ำเขียวอ่ะ
มีน้ำส้วมมาน้ำส้วม
มีน้ำซุป ไม่มี
เฮ้ยเร็วดิลูกค้าไม่พอใจแล้วนะ
ลูกค้าสามคนแล้ว
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนื้อมาแล้ว
ลูกค้าสามคนแล้ว
ฟอร์ดเอาฟอร์ด
อยากได้ อยากได้งานแบบไม่ต้องแย่งกันอะครับ
นี่งานผมคนเดียวเท่านั้นไม่ได้แย่ง เฮ้ยโอ้โหทำความสะอาด
โอ้โหดูดิเอ้า โอ้โหเรียบร้อยแล้ว
ทำความสะอาด
Employee of the Day ไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเรียบร้อยได้ไง
สี่ไม่ยอมแพ้เลยเหรอ
เฮ้ยต้องการอะไรวะน่ะพี่
อันนี้อันนี้เขาอันนี้เขารออะไรอ่ะ
ไส้ทอดอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไส้ไปไหนแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาเสิร์ฟให้ผิดคนพี่ขอไส้อีกรอบนึง
โอ้โหมึงเสิร์ฟผิดเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เอา
เขาใหม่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 ครับเชฟผิดโต๊ะ
คะแนนลดคะแนนลดคะแนนลดไอ้สัตว์
ลูก
ไอ้หนุ่ม
ลูกค้าลูกค้าโต๊ะผิด
ไอ้ฟอร์ดไอ้ฟอร์ดอย่าโลกดิวะเฮ้ย
เอามาเอามา
ทำงานอ่ะ
ลูกค้า
อ่าลูกค้าลูกค้าไม่อยากกินเลย
ลูกค้าผิดโต๊ะครับเชฟ
โอ้โห
โอ้นี่แม่ง เอาไป
เออไอ้ฟอร์ดโลกจัดอะ
โอเคโอเคกินไส้โอเค
ไอ้ฝั่งเราหน้าต้องขยายโต๊ะอะโต๊ะ dining room อะต้องแบบให้คนมันเยอะขึ้นอะ
สองร้อยเจ็ดสิบห้าดอลนะพี่ต้องเก็บอะ
เอ้ยนี่มาเอาเนื้อดิมาเอาเนื้อดิ
ไม่ต้องขยายบอกให้ฟอร์ดเสิร์ฟให้ตรงก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนื้อสุกยังไม่สุกไม่ใช่เหรอ
ขยาย
ไอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
สุกแล้ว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 
ถูกแล้ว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 เสิร์ฟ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 
ไอ้ เหี้ยถ้าเป็นร้านจริงๆนี่เขาจะแดกให้มึงเหรอวะไอ้เหี้ยโยนเนื้อข้ามหน้าข้าม
ตัว
คนไหนเดี๋ยวห
ตา
คนนี้คนนี้คนนี้
าหาก่อนคนไหนวะ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะแม็กดอฟนี่มันทำยังไงวะน่ะ
เติบเติบเติบ
เฮ้ยที่นี่มันทำยังไงอะเมนูเนี้ยเอ้ยเมนูนี้ทำไงอะ
ไอ้เหี้ยไม่วิ่งเลยอะ
อ๋อนี่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไปดิ ไปดิไปดิไปช่วยเชฟดิ
นี้มั้ง
มันเก็บจานไม่ขึ้นอ่ะ
อันนี้มั้งอันนี้มั้ง
เอ้า
นี้
เอ
โอ้โห
ingredient ก๊อกกี้ก๊อกกี้แม็กดอฟก๊อกกี้ทำไงวะ
เอาน้ำให้มันก่อนนะน้ำห้าเซนอ่ะ
ก๊อกกี้แม็กดอฟอันนี้เหรอ
ฟอร์ดน้องชายเสร็จนะฟอร์ด
เนี่ยพี่แบงค์ทำอยู่
นี้แอน ingredient ไอ้เหี้ยกูทำไม่เป็นนะ
ไอ้เหี้ยเชฟนี่คือทำทุกอย่างเลยวะไอ้สัส
อูเอลเบียร์ธรรมดาป่ะพี่
เหี้ยกูทำ
เออ
เออเบียร์ธรรมดาพอฟอร์ดเอาเบียร์ดิเบียร์ให้มันไปดิ
เอาเพิ่มไปไปเสิร์ฟ
พี่พี่หลีเสิร์ฟเร็ว
ไอ้เหี้ยเนื้อหมดชิบหาย <laughs> สั่งก่อน
เอาเนื้อเนื้อโหคนกินแต่เนื้อสั่งสั่งเพิ่ม
เนื้อคนไหนวะเนี่ย เอานี้ก่อนอันนี้ก่อน
ไอ้ฟอร์ดที่กับจานนี้เหี้ยไม่พอแล้วที่ไม่พอที่ไม่พอ
เก็บอยู่เก็บอยู่ เนื้อหมดเนื้อหมด
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามามาแล้วมาแล้ว
เติมไฟก่อน เติมไฟก่อนแป๊บนึง
ไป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 
มาเสิร์ฟด่วนมาเสิร์ฟด่วน อืม
ไอ้ฟอร์ดแล้วเมื่อกี้สรุปว่ามันเป็นเบียร์อย่างเดียวเหรอไอ้
ใช่ใช่พี่
แม็กไอ้เหี้ยอะไรอะ
ห้าดอน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทันไหมเนี่ยพี่อีกคนนึงเนี่ย
เก้าเก้าแปด
เฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อ
เจ็ดหก
พี่โยนมาเร็ว
เอาไป
ห้า
โยนมาเร็ว
เอาไป
สี่
เฮ้ยเลย
สองโอ้โห
โหอย่างแม่นไอ้เหี้ยกูโยนโอ้ยบอล้
ทันไหมเนี่ยโอ
อุ้ยทันโหทันพอดีเมื่อกี้หนึ่งวิอ่ะได้ตังค์ด้วย
ทันเหรอทันปะวะ
ไม่ใครมา
เออทันเมื่อกี้เงินขึ้น
เฮ้ยใครมานั่นเนี่ย
เฮ้ยชิบหายแล้วมาดิ
ไอตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะ
เหี้ยแขกไม่รับเชิญ
เปล่า
ฮะ
เฮ้ยลบสิบสี่
โอ้รถ รถทำไม
ทำไม
ขาดทุนอ่ะ
ทำไมทำไมเราแตกทำไมขาดทุนอ่ะ
ทำไมเน็ต profit ลดลบสิบสี่อะ
เสิร์ฟผิดอ่ะ
เออ
เพราะว่าอะไร
สต็อก
เดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวนะอะไรนะบิล
อ๋อ
อ๋ออ๋อสั่งสั่งของเยอะไปโทษโทษโทษสั่งของเยอะไปหน่อย
อัปเกรด
อ๋อของมันจะ reset อ่ะ
เจฟ เจฟเปลืองไงเจฟ
ไม่ไม่เราต้นทุนเราแพงไงรอบนี้
อ๋อ
เฮีย
เออแล้วขายได้น้อยไอ้เหี้ยทำงานพลาดด้วยไอ้เหี้ย
ไม่แต่ที่กูงงแต่ที่กูงงคือไอ้เหี้ยพี่หลีสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ได้ไงเนี่ยกูไม่เห็นทำอะไรเลยพี่หลีอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้า เอ้า ไอ้เหี้ยทำงานเอาหน้าไอ้สัสไม่รู้หรอ
โอ้ my god
Employee of the ร้านอีกแล้วเหรอ
เออ
of the day อีกแล้วเหรอ
เปิดเปิด
เฮ้ย
นี่ผมกุตฐานอ่ะ
อย่างนี้เขาได้ขึ้นเงินเดือนคนเดียวเลยนะ
แหมไอ้เหี้ยกูอ่ะกูอ่ะมึงถามไอ้ตัวสุดท้ายทำอะไรไอ้สัตว์ถึงแค่กี่เปอร์เซ็นต์อะไอ้เหี้ย
ทน สุดจะทน สุดจะทนคนอย่างลี่
วันวัน
เฮ้ยรอบนี้
วันวันไม่ทำอะไรขุดฐาน
รอบนี้ก็สั่งของเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คของมันนึง เฮ้ยฟอร์ดเราต้องขยายร้านมาฟอร์ด
ไม่พอดิพี่ขายสองร้อยดอลลาร์
ของสองร้อยเลยเหรอเก่งกันรอบหน้าไงเดี๋ยวกูสั่งของน้อยๆหน่อย
เอ้ย
รอบนี้ต้อง
เร็ววะไอ้เหี้ยพร้อมแล้วอยากทำงานแล้วเนี่ย
สั่งสั่งสั่งของแบบประหยัด
รอบนี้ต้อง of the day เลยนะพี่เพราะว่าเราต้องการเงินมากเรียกลูกค้ามานั่งแบบโป๊ะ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 เลยนะ
โอเคเปิดร้านนะ
เออเอ้ยคนรับลูกค้าไปไหนเนี่ย พูดแล้ว
เออเออเออ
เนี่ยเราสั่งเนื้อมาซะเยอะเลยรอบที่แล้วเนื้อแม่งเหลือเต็มเลยรอบนี้
ตบหน้าหนึ่งที
ผมรอล้างจานครับ
ตบหน้าหนึ่งที
เราล้างจานรอเช็ดถูครับ
อืด อืด อืด
เฮ้ยสั่งน้ำสั่งน้ำ
เบียร์เปล่าเบียร์เปล่า
อืด อืด
ใช่เบียร์เปล่าอ่ะฟอบต้องใส่นี่ด้วยเปล่า
ใช่ใช่เบียร์เปล่า
อ๋อใช่ใช่ใช่นะมันชื่อ
ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส
อ๋อนะมัน่ชื่อชื่อลูกค้านี่ ข้างบนอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเขานอนอะไร
อืด อืด อืด
อะไรนะ
เออเออ
เนี่ยเหรอทำไมเหรอ
ไปรีบทำเลย เกลือ
ทำไมไหนอะ
เกลืออะไรอ่ะขนมเกลือเกลือ
ทำ
เกลือแกง
ทำอะไรนะ
แรง
ข้าวต้มอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
อื ด อืด อืด
เออเออ จีล็อก
เอาไม่หนีไปเพื่อน
แล้วทำไมลูกค้าน้อยจังวะไม่ไม่วุ่นเลย
เอาแบบ ไม่มีแรงอะไรเลย
นั่นสิอยากให้มันแบบ
ต้องไปเรียน
ต้อง
แน่นๆอะ
ต้องขยันเลยพี่ต้องขยาย
มาแล้ว มาแล้ว
ต้องอัปเกรดอะไรอย่าง
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาแล้วออกออกบล็อกออกบล็อก
เดี๋ยวคุณเปลี่ยนเราไม่อยู่ ยุ่งอยู่ เราเป็นเชฟอยู่ ไม่เอา
อืด อืด ตัวใหญ่นั่งหัวโต๊ะ
โอ้
อืด
<laughs> กินอะไรอะทีนี้
คนออกตังค์นั่งอยู่หัวโต๊ะ
พี่อย่าไปผักเลยนะ
เฮ้ยไม่กิน ไม่กินแล้วก็มีแค่เนี้ยเหรอ
โอ้ยกินข้าวหลามปลิว
โอ้โฮ เหี้ย มาร้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กินข้าวหลามเนี่ยนะ
<laughs> ชื่อร้านก็ไม่
เหี้ย
ชื่อร้านก็ไม่น่าเข้าแล้วอะ
น่าเข้าแล้ว จริง
เออ
<laughs>
ไอ้เหี้ยแค่ชื่อร้านก็ไม่น่าสั่งอะไรแล้วอะ
เฮ้ย เร็วสิเว้ย เริ่มแล้ว เริ่มวุ่นแล้วกูว่า
<laughs> อี
เฮ้ยเหี้ยข้าวหลาม
อี
เฮ้ย มัน มันจะหมดแล้วเนี่ย ไอ้อ้วนเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยเนี่ยมาเอาไปดิ
ไอ้ฟอร์ด
พี่
ไงเอาไป
ไอ้ฟอร์ด
กำลังไป
หมดแล้วเร็ว
ไอ้ฟอร์ด
เอ้ยทำไมไม่ขึ้นมือ
เร็วมันจะหมดแล้ว
เฮ้ยมาแล้วอึด
ไอ้ฟอร์ด
เร็ว
อึดเออโอ้โหสี่สิบดอล
ไอ้เหี้ยเอ๊ย
เอ้ยแต่มันหมดไวมากเลยนะไอ้ข้าวหลามเนี่ย
เออ
ไอ้ตัวใหญ่เนี่ย
เฮ้ย ๆ ตัวใหญ่ออกก่อน
ถั่วพี่ถั่ว
ตัวใหญ่
ถั่วทอด
กลับมามา
ไอ้ตัวใหญ่มาอีกแล้ว
เอาไป
นิ้วนิ้ว
ไอ้ตัวใหญ่กินจุ ไอ้ตัวใหญ่กินจุ
ถั่วใครเนี่ยถั่วถั่วคนนี้
มันมีชื่ออยู่นะเว้ยมีชื่ออยู่ว่าใครสั่งถั่วจอนอ่ะเอ้ยไม่ใช่จอน เอ้ยไอ้เบียร์เบียร์เบียร์ให้น่าหน่อยดิจอลลี่อ่ะเอาเบียร์ให้จอลลี่ดิ
นี่จอลลี่เหี้ย
สวยฟอด
ลี่จนจนลี่
เฮ้ย สรุปจะเรียกชื่อเฉย ๆ ได้เปล่า เรียกคุณสิ คุณ
<laughs> เออลูกค้า
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
พี่
ไอ้จอลลี่อ่ะไอ้จอลลี่อ่ะ
เรียกลูกค้าว่าไอ้จอลลี่
คุณลี่อ่ะคุณลี่
ไอ้เหี้ย เรียกลูกค้าว่าไอ้จอลลี่ ไอ้สัตว์เอ๊ย
พอเร็วนิ้วจะหมดแล้ว เดี๋ยวเอานี้เองมันไม่มีบินมา
เชิญครับ
นี่คนน้อยไปเนี่ยต้องคนเยอะกว่านี้อีก
เฮ้ยมันมันกินอีกแล้วไอ้ตัวใหญ่กินอีกแล้วพี่หลีรับออเดอร์หน่อย
ไม่ใช่เหรอ
ตัวใหญ่กินอีกรอบแล้ว
เฮ้ยสวยดิโหสี่สิบเลยแน่ตัวใหญ่อ่ะ
นี่เราเลยยัง
ไอสัตว์ ทำทุกงานไหนเฮีย
<laughs> พี่ไม่เอาจานให้ผมอะ
ถั่ว
มันติดมือมาดิ ไอ้ฟอร์ดไอ้เฮียเอ้ย
ไอ้นิ้วเอานิ้วไปเอานิ้วไป
นี่อยู่ไหน
ตรงนั้นน่ะฟอร์ดเออ
นี่กินกัส
ไอ้เหี้ยมาของกูดีว่ะ
ไอ้อ้วนครึ่งหลอดไอ้อ้วนครึ่งหลอด
โอ้ยครึ่งหลอดแล้วพี่เร็ว
เอาไป
ตัวเขียว
เร็ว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 
ตัวเขียวตัวเขียว
ไอ้อ้วนจะหมดแล้ว
ถั่วไป
เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูโยนอย่างแม่นอ่ะ
ไอ้ฟอร์ดเก็บจาน
เก็บแล้วผมเก็บแล้ว
ไอ้เหี้ยถั่วหมดถั่วหมดแป๊บนึงแป๊บนึงถั่วหมด
โอ้บรรลุแล้วไอ้อ้วนกลับบ้านแล้ว
ไม่ค่อยท้าทายเลยว่ะไอ้อ้วนไอ้เฮีย
ตัวหมดตัวหมด
กำลังมากำลังมา
ต้องการตัวสองจานครับ
ครับผมไอ้เหี้ยเอาทัวร์
หมดแล้วเหรอลูกค้าพี่
เฮ้ยเจนใส่ไฟไม่พักเลยว่ะ
เออ พนักงานเติมถ่าน
เฮ้ยดูดิโอ้โหพี่ดิแม่ง โหดเดือดเดือดจ่าแต่เอาบินใส่ปุ๊บไอ้เหี้ย ลินเหล้าเลยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรไวอ่ะตัวนั้นอะ
<laughs> ช่ำ
เอ้า
โคตร
ไอ้นี่ตัวใคร
บ๊อบบ๊อบ เอ
<laughs> ตัวใคร
อ <laughs> ถั่ว
อยู่ดีก็โยนมาอยู่ตรงใส่หน้าไอ้เฮียใครจะไปรู้อ่ะ
มันแม่นไงพี่แม่
โอ้ยวันนี้กำไรกำไรเน้นๆอ่ะวันนี้กำไรแบบ
เออวันนี้คนน้อยว่ะ
อืมดู
เฮียวันนี้กำไรเน้นๆแหละ
กำไร กำไรล้วน
สองร้อยดอล
ดูดิ
โอ้โหสี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหสี่สิบเปอร์เซ็นต์งงมากเลย
อืม
อะไรวะ
เออ
ระดับเจ้าของร้านอะเนาะ
พี่ใช้คำว่าอะไรด้วยนะ
เอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงวะมันมันยังไงวะเอ๊ะ
อะไร อะ
ๆพนักงานดีเด่น
บล็อกเก็ตเลย
เออ
ถั่วด้วยนี่หว่าแป๊บนึงนะ
ไอ้บอร์ดทำลูกค้าหน้าบึ้งด้วยวันเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย ทำไมพี่ลูกค้าผมมันบึ้งเพราะเห็นหน้าพี่หรือเปล่า
เห็นอยู่
ถั่ว
ไม่ใช่
เห็นหน้า
แล้วก็
ไม่ใช่
พีชแบบโอ้ยพนักงานต้อนรับแบบหน้าตาไม่ดีเลยอะไรเงี้ย
ไข่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้สัสสี่สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
คือไข่อะไข่อะ
ไอ้เหี้ย
เอาเอาเปอร์เซ็นต์ขู่กันแล้วล่าสุด
<chuckles> ไม่ต้องถามให้ผลงานมันตอบนี
โอเค่
เป็นไงอ่ะ
เปิดร้านไม่ต้องพูดมาก
อืมพร้อมอยู่แล้วไอ้น้อง
เริ่ม day สามอ่ะ
ฟอร์ดมึงลองต่อยหน้าลูกค้าทีหนึ่งดิ
ใครเข้ามา
เงยเดี๋ยวหน้าบึ้งหรอก
ลูกค้าเข้ามากูว่าสั่งเนื้อสั่งเนื้อแน่นอนกูย่างเนื้อรอเลย
เนี่ยรอเสิร์ฟ
แบบไวจัด
ไม่มีแล้วมี
รอเลย
อะแบบ
แล้วไม่ต้องพร้อมส่งอ่ะ
ไม่มีไม่มีเนื้อไม่มี
เนื้อไม่มีที่อะไรอยู่ในมือใครน่ะ
เนื้อไม่มี
<chuckles>
เนื้อไม่มีในเมนูวันนี้
นี่ไงเสิร์ฟเลย
โอ้โหไปเลย
นี่นี่อะไร
โอ้
โอ้โห
ไปเลยอย่างรวดเร็ว
ทันใจลูกค้าบอก
ไอ้สัส
ร้านนี้นี่ร้านประจ
เออเออเออครับผม
อะไรสัตว์เจ๊ละเจ๊ละ
เหี้ยทำไมมันไวขนาดนั้นวะเฮ้ยเอาไวกว่านี้ดิให้เต็มหลอดให้เต็มหลอด
โอเค โยนโยนมาดิ
ไอ้เจ๊อย่าลืมลงไปคอยดูเตาด้วยนะเตาถ่านด้วยนะ
ได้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 
ไอ้เหี้ยโคตรไว
เฮ้ยน้ำเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมรู้ใครกินน้ำเปล่า
ไปดิน้ำเปล่าไปดิ
น้ำเปล่าโอ้ยโอ้ยไวจัดไวจัด
ำลินลินครับลินลิน
เออ
อยากได้โต๊ะเพิ่มโต๊ะโต๊ะไม่พอป่ะเนี่ยคนอ๋อ
โอ้โหแล้วโยนเหี้ยอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
รอเลยรอเลย
อยากอยากได้แขกเพิ่ม
ไอ้เหี้ย
เนื้อแน่นอนรอบเนี้ย
อาหารนะเว้ยไม่ได้ขยะไอ้สัตว์
เนื้อแน่นอน
รอเสิร์ฟอย่างไว
เนื้อแน่นอนเจน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยเจนต้องมีเจนต้องมี
เรียบร้อยน้ำยากไป
โอ้โห
ไปไป
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ถ่านจะหมด
ไอ้เจนจะมีเลยนะเจนจะมี
เหี้ยน้ำยากน้ำยาก เร็วเร็วเร็วครึ่งหลอดแล้วเนี่ยหน้าหน้าไม่ยิ้มแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยน้ำอีกแล้วน้ำอีกแล้ว
เอาอีกแล้วอีกแก้วหนึ่งอีกแก้วหนึ่ง
อ่ะไม่ไผ่อีกแล้ว ของอร่อย
แก้วหนึ่ง
เย้ เย้ผมเด็กเสิร์ฟ เอาไปเลยแก้วหนึ่งเกียวด้า
อ๋อไอ้เจนไอ้หลอดสีเหลืองๆข้างบนตรงบาร์สีเหลืองนี่มันคือไฟเหรอ่ะ
ขนมปังขนมปังอบ
เออใช่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หลอดสีเหลืองๆข้างบนมันคือหลอดเวลา
ไม่ใช่ใช่เหรอ
ถ้ามันเต็มหลอดก็คือหมดเวลา
ไม่ใช่
เอ้ยขนมปังอบเว้ยขนมปังอบไป
ใช่เหรอมันน้อยกว่านี้นะเมื่อกี้
ไอไอสองเห็นป่ะหลอด
เออขนมปังอบ
ถ้าใส่
สีเหลืองที่มันเดินอยู่อ่ะ
อ่า
มันจะมันมันมันคือไอ้นี่หลอดเวลาสมมติว่าเห็นว่าวิ
เดี๋ยวเราไหนลองใส่ถ่านนี้ลอง
ฟอร์ดมีคนไอ้ฟอร์ดมีคนทำปะเนี่ย
ได้ได้
อะไรนะพี่
ลองใส่ถ่านว่าถ้าใส่ถ่านมันจะ
มีเชฟทำ
เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมัน
อยู่ปะเนี่ย
เจ๊ทำอยู่เจ๊ทำอยู่
มันคือหลอดเวลาปิดร้านอ่ะ
เฮ้ยเร็ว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 ไอ้อ้วนมาอีกแล้วไอ้อ้วนมาอีกแล้ว
ไอ้อ้วนมาอีกแล้ว
ไอ้อ้วนมา
ล้างจานก่อน
เก็บเก็บเคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะเร็ว
เชฟเชฟขนมปัง
เดี๋ยวโต๊ะให้ลูกค้าวี
เออว่ะ
ไอ พี
หลอด
ไอ้เฮียต้องนั่งตรงหัวโต๊ะด้วยตรงเนี้ย เชิญครับ
เอ้ยโอ้โหขนมปังเข้ามือ
เอาวางมาแล้วพี่หลีส่ง
เอาหายแล้ว
พี่อย่าเสิร์ฟนะ
ส่ง
ไอ้ไอ้
เฮ้ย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 โยนไปไหน
เข้ามือเลย แบบว่าเข้ามือเป๊ะเลย
ขนมปังเข้ามือ
ไอ้เชี่ยไม่ได้จะไปเสิร์ฟลูกค้าแล้วโยนทิ้งนะ
เฮ้ยจานผม
เออ
เว้ยโยนออกไปกูทิ้งไอ้สัส
เออ เออ
เออ
จะเอาแต่ วี ไอ พี ไอ้เหี้ย
เออ
ต้องการขนมปังครับ
โคตรชั่วเลยแล้วเป็นแล้วเป็น Employee of the Week ได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาด้วย เฮ้ย
คนนี้ไม่ได้เออคนคนนี้ไม่ได้
พนักงานดีเด่นได้ไงวะไอ้สัส
เอ็ม วี พี ได้ไงวะงงมากเลย
อ่าเขาทำงานเอาหน้าไงแบบเอาหน้า
เสิร์ฟก็ไม่เสิร์ฟ
เอาคนรวยไว้ก่อน
เอา วี ไอ พี เป็นหลัก
ไอ้เหี้ยกูเสิร์ฟผิด
ไม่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 
ไอ้เหี้ยไอ้นี่ของใครอ่ะ
เฮ้ยเร็วเว้ย
น้ำผัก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 
ของพี่เนี่ย
ของของตัวใหญ่พี่ของตัวใหญ่
เฮ้ยเร็วเฮ้ยเร็วเฮ้ยตัวอ้วนตัวอ้วนเร็ว
ของตัวใหญ่
น้ำผักน้ำผัก
น้ำข้าวหลาม
ฟอร์ดฟอร์ดเอ้ยตัวว่างยังเว้ย
น้ำผัก
วางแล้ววางแล้ววางแล้วพี่วางแล้ว
ฟอร์ดฟอร์ดตัวว่างยังวะ
แต่โอ้โหมันเรียกอีกแล้วพี่อ้วน วี พี เรียกอีกแล้ว
เอ้ย
น้ำผักน้ำผัก
เฮ้ยเนื้อ เอ้ยไม่ใครมีเนื้ออยู่ป่ะกูส่งเนื้อให้ใครอยู่วะลอง
มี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 คนไหนคนไหนคนไหน
เนื้อเนื้อมีเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยพี่
เอ๊
พี่ว่าอะไรวะ
บลเดอร์บลเดอ
เร็วไวกว่านี้ไวกว่านี้
ครับ
ร์บลเดอร์
ชิปหาย
เซิร์ฟแตก
อ้าวเสิร์ฟไม่ได้
อีกแล้วเหรอ
เออ
เออ
กำลังมัน
โอ้
เซิร์ฟแตกไปพัก
ย
พี่ตัวต่อไปวะ
ไปพอเหี้ยอะไรวะ
เซิร์ฟเซิร์ฟแตกไปพัก
อย่างมันเลยเหี้ย
เอ้ยเหี้ยฮัลเกอร์ก็เล่นเหรอเกมเนี้ย
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey! Give me